Mind Map ใช้ยังไงให้เวิร์ก ไอเดียกระฉูด งานพุ่งแบบมือโปร ถ้าคุณไอเดียตัน งานไม่ไปไหน เรียนแบบงงๆ หยุดก่อน มาลองดู Mind Map ไหมคะ แล้วทุกอย่างจะปังขึ้นโดยไม่ต้องฝืน Mind Map คืออะไร Mind Map ก็คือแผนผังความคิด คือเครื่องมือที่จะช่วยให้สมองของเราคิดเป็นภาพ แทนที่จะคิดเป็นเส้นตรงแบบจดโน้ตธรรมดา มันคือแผนที่ของความคิดที่เริ่มจากแกนกลาง แล้วแตกแขนงออกไปเรื่อยๆ ตามไอเดียที่เราคิดได้ ง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอน 1. เริ่มจากคำกลาง ก็คือหัวข้อหลักของเรา เช่น สอบปลายภาค หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ 2. แตกแขนงเป็นหมวดหลัก เช่น ถ้าเป็นสอบปลายภาค วิชาต่างๆ คณิต อังกฤษ สังคม 3. แตกย่อยเป็นรายละเอียด ใต้คณิต แตกออกมาเป็นบทที่จะออกสอบ หรือสูตรที่ยังจำไม่แม่น ใต้อังกฤษ แตกแขนงออกมาเป็นคำศัพท์หรือแกรมมา นี่คือ Mind Map ตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะคะ อันนี้ใช้สำหรับสรุปหนังสือ ก็มีหนังสืออิคิไก หนังสือวาบิซาบิ แล้วก็หนังสือ Money 101 ของโค้ชหนุ่ม Mind Map ช่วยเรา 3 อย่างนะคะ คือเคลียร์ความคิด หยุดความวุ่นวายในหัว แล้วจัดระเบียบให้สมองสบาย อันที่ 2 คือปล่อยไอเดียไว เป็นภาพรวม แล้วปิ๊งไอเดียใหม่ๆได้ไวขึ้น 3. โฟกัสได้ตรงจุด ช่วยวางแผน และรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด สรุปสั้นๆเลยว่า Mind Map คือเครื่องมือที่ใช้สมองซีกขวาและซีกซ้ายรวมกัน ใช้เพื่อวางแผนการเรียน การทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งจัดการชีวิต ใครยังไม่เคยลอง ลองวันนี้แล้วคุณจะติดใจ ใครใช้เป็นประจำ ยกระดับขึ้นอีกนิด ลองเพิ่มสีสัน เพิ่มรูป เพิ่มเส้นโยงให้ Mind Map ของคุณดูสนุกขึ้นไปอีก ฝากไว้นะคะ ไอเดียดีไม่ต้องมาจากพรสวรรค์ แค่รู้จักจัดระเบียบความคิดก็ไปได้ไกลกว่าที่คิดแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ลองไปใช้ Mind Map ดูนะคะ ทั้งในงานของคุณทั้งการเรียน คุณจะเห็นเลยว่ามันจะพัฒนาได้เร็วและไกล เอาไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ